สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ประเทศไทยมีฝนลดน้อยลงไปจนถึงวันพฤหัสบดีนี้นะคะ หลังจากนั้นในช่วงท้ายของสัปดาห์ระหว่างวันศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์ประเทศไทยก็จะกลับมามีฝนเพิ่มมากขึ้นและทะเลมีคลื่นลมที่ค่อนข้างจะแรงค่ะสำหรับฝนที่ลดลงในช่วงต้นสัปดาห์นี้เป็นเพราะว่ากระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยช่วงนี้มีกำลังอ่อนลงมาอยู่ในระดับกลางนะคะก็ส่งผลให้ยังมีฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกและก็ที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ค่ะสำหรับคลื่นลมในทะเลจะมีกำลังอ่อนลงมาด้วยนะคะทางด้านฝั่งอันดามันนี้ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรและในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะก็จะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรค่ะหลังจากนั้นในช่วงตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นไปนะคะกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี้จะกลับมามีกำลังแรงขึ้นแล้วก็ประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มเมฆฝนปกคลุมอยู่แถวๆบริเวณประเทศเวียดนามด้วยนะคะก็จะส่งผลให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยนั้นจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นรวมทั้งมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งสำหรับทะเลอันดามันนะคะก็ยังคงมีคลื่นลมที่ค่อนข้างแรงโดยทางด้านฝั่งอันดามันนี้จะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรและในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ ข้อควรระวังจะอยู่ในช่วงวันศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์นี้นะคะขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมกันไว้ด้วยค่ะ ในส่วนของชาวเรือในทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะก็ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือในขณะที่เดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ และช่วงนี้เรามาดูภาพรวมของสภาพอากาศคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันต่อนะคะบริเวณที่มีฝนมากที่สุดจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ทางด้านภาคใต้ด้านฝั่งอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะรองลงมาก็คือทางด้านฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ที่บริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตามมาด้วยบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะคะมีฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ปิดท้ายก็คือบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและก็ที่กรุงเทพปริมณฑลจะมีฝนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ โดยที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะมีเมฆเป็นส่วนมากมีฝนที่บริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านแพร่ลำปางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนตากสุโขทัยกำแพงเพชรค่ะ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้มีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนที่บริเวณจังหวัดบึงกาฬหนองคายเลยหนองบัวลำพูชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางช่วงนี้มีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนที่จังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทสุพรรณบุรีอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามรวมทั้งที่กรุงเทพปริมณฑลอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะสำหรับกรุงเทพปริมณฑลระยะนี้จะมีเมฆเป็นบางส่วนและมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนมากก็จะมีฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยของกรุงเทพปริมณฑลอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนที่บริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสระยะนี้ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ปิดท้ายที่ภาคใต้ระยะนี้ยังมีเมฆเป็นส่วนมากและมีฝนตั้งแต่บริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและที่นราธิวาสนะคะอุณหภูมิเฉลี่ยของภาคใต้ก็จะอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะด้านฝั่งอ่าวไทยนี้คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรและทางด้านฝั่งอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ทิ้งท้ายช่วงนี้เรามาตรวจสอบสภาพอากาศรอบโลกกันค่ะ ช่วงเวลา สองทุ่มถึง ห้าทุ่มคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทยเริ่มจากทวีปเอเชียโซลโตเกียวเฉิงตูปักกิ่งฮานอยและมะนิลา ตามด้วยทวีปยุโรปลอนดอนเบอร์ลินปารีสบูดาเปสต์ ปิดท้ายที่ทวีปอเมริกาแวนคูเวอร์นิวยอร์กชิคาโกนิวเม็กซิโกลอสแอนเจลิสและดัลลัสค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ